อ้าวครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปไหนกัน วันนี้เราจะไปไหนกัน
วันนี้เราไปเขาใหญ่
ไปเขาใหญ่เนาะ เดี๋ยวเราจะไปเขาใหญ่กัน เดี๋ยว ตอนนี้เรามีแบตเตอรี่ทั้งหมดปึ๊บ ดูสิ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ เดี๋ยวไปดูกันว่าไปถึงเขาใหญ่เนี่ยเราจะใช้แบตไปกี่เปอร์เซ็นต์กันนะครับ แล้วเดี๋ยวไป เจอกันที่เขาใหญ่เลย บ๊ายบายครับ อ้าว ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปากช่องเขาใหญ่กันแล้วนะครับ อยู่ที่สถานีชาร์จของ พี เอ เนาะ มาดูกันว่าตอนนี้เราวิ่งมาทั้งหมด คือ คือโอเค เราวิ่งมาทั้งหมดเนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดสี่ เกือบหนึ่งร้อยหกสิบโลนะครับ ใช้แบตไปเหลือ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็เดี๋ยวไปชาร์จแบตกันก่อน แล้วก็เที่ยวกันต่อครับ ครับ ระหว่างนี้เราก็เอ่อ รอชาร์จเนาะ เราไป หาอะไรกินกันก่อน นี่ข้างหน้ามี แมคโดนัลล์ด้วย ไป ทานอาหารรอชาร์จครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เดินมาเอารถกันแล้วนะครับ มาดูกันว่า ชาร์จแป๊บเดียวเนี่ยเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเราจะ เสียเงินเท่าไหร่เนาะ ตอนนี้ผมเปิดแอร์ในรถรอแล้ว <laughs> ไปดูกัน ปึ๊บ นี่ครับตอนนี้ เดี๋ยวเรากดหยุดการชาร์จก่อนเนาะ กดหยุดการชาร์จ ครับ เห็นไหมนะ เรา ได้พลังงานมาทั้งหมดพันแน่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูที่แอปกันว่าเรา ใช้เงินไปเท่าไหร่นะครับ หนึ่งร้อยสามบาทนะครับ ก็ได้ไฟไป ยี่สิบสี่ จุดแปด เนาะ กิโลวัตต์อาว ก็เนี่ยขับมาเขาใหญ่นะครับ ปากช่องนะครับ ก็ถือว่าถูกมากนะครับ อ่า หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเนาะ ถ้าดูจากนี้เนาะ แล้วก็วิ่งกันแบบสนุกสนานนะครับ เราไม่ได้ ค่อยๆย่องกันมาเพื่อประหยัดน้ำมันนะ ถือว่า <laughs> ผมว่า ประหยัดมากเนาะ ร้อยกว่าบาท เท่ากับ เหมือนขับมอเตอร์ไซค์มาเชียงมาเขาใหญ่เลยเนาะ <laughs> โอเคครับ ครับ ตอนนี้เราก็ขากลับแล้วนะครับ ก็ ขากลับเราก็เลยมา ชาร์จแบต ตอนแรกไปชาร์จที่ พี เอ ปากช่องนะครับ เขาบอกชาร์จฟรีแต่ไปถึงเนี่ยตู้มัน error เดี๋ยวผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วกันว่ามัน error พี่เจ้าหน้าที่น่ารักมากนะครับ พยายามช่วย ช่วยอยู่แบบ อ่า ครึ่งชั่วโมงอ่ะ เกือบชั่วโมงเลย เราก็เกรงใจพี่เขามากก็เลย อ่ะ ลองย้ายมาย้ายค่ายวันนี้ ย้ายมาที่ตรงนี้นะครับ เอ่อ Elexa <laughs> ไฟแรงมากนะครับ เอ้ย เดี๋ยวไปดูอีกที ให้ดูอีกทีว่า ไฟมันแรงขนาดไหนนะครับ มันเข้าที่ตะกี้นี่ เจ็ดสิบเอ็ด กิโลวัตต์เลยนะ นี่ตอนนี้มันเข้าที่ หกสิบแปด กิโลวัตต์เนาะ แล้วก็วิธีใช้ก็ไม่ยากครับ เรากดตามขั้นตอนตามแอปตามอะไรไปเลยเนาะ โอ้ก็ดูเท่ทันสมัยดีนะครับ ไฟแรงมาก สำหรับคนรีบๆเดินทางต่างจังหวัดนี่ผมว่า Elexa นี่ใช้ได้เลย นะครับ ตอนนี้ ชาร์จไป เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ จอสีสวยงามนะครับ ที่นี่เป็น หัวชาร์จเป็น ซี ซี เอส หมดเลยนะครับ ดี ซี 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 เอส เลยนะครับ มีสองหัวชาร์จนะครับ ก็ ยังไงเดี๋ยวไปดูกันว่าคลิปนี้เขาใหญ่เราขับมากี่กิโลใช้ไฟกี่บาทนะครับ แต่ Elexa เนี่ยต้องบอกเลยว่าจริงๆเนี่ย เอ่อ ค่อนข้างแพงเนาะ มันหน่วยละเจ็ดบาท หรือเจ็ดบาทห้าสิบเนี่ยไม่แน่ใจนะครับ ก็ถ้าเทียบกับ พี เอ เนี่ยหน่วยละสี่บาทกว่าๆ อันนี้ถือว่าแพงกว่านิดหน่อย ถือว่าเราก็ทดลองกันนะครับ จริงๆแล้วผมเคยมาที่นี่ด้วย วันเปิดตัวสถานีนี้เลยเนี่ย Elexa เนี่ย นะครับ ก็เลยอ่ะมาอุดหนุนกันหน่อยนะครับ <laughs> ครับแล้วก็ พักทานข้าวอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะ ข้างหลังนี่โอ้โห อ่าใครมาชาร์จที่ Elexa นะครับ ปั๊มพีทีปากช่องเนี่ย แนะนำร้านนี้เลยเนี่ยโอ้โหอร่อยมากก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เนื้อตุ๋นอร่อยจริงอันนี้ไม่ได้โกหก <laughs> แต่เขาน่าจะมากินอีก มาดูกันว่าเฮ้ยเราเอ่อ ปึ๊บ เนี่ยเราเอ่อ ทานข้าวไปสิบหกนาทีเนาะ แบตใกล้เต็มแล้ว เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โหเร็วมากเลยแป๊บเดียวเองอะคือแบบปกติตะกี้นี้ดู ตอนประมาณ ห้า นาที สิบ นาทีแรกนี่ก็ได้แบตเยอะมากเลยนะครับ ถือว่า <laughs> เร็วมากเนาะใครบอกว่ารถไฟฟ้าแบบว่า เอ้ยไม่สะดวกต้องต่อชาร์จนานไม่จริงเลยนะครับอันนี้งั้นเดี๋ยวเราไป ดูที่รถกันเลยดีกว่าไปครับ โอเคเราอยู่หน้าตู้แล้วนะครับ เนี่ยคือพอแบบไม่ใกล้เต็มเนี่ยมันก็จะช้าเนาะ อันนี้ก็ หลายๆคนก็บอกไว้นะว่าถ้าไม่ถ้ามีรถต่อเนาะหรืออะไรเงี้ยเราก็ควรชาร์จแค่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอเดินทางนะครับ อันนี้พอดี ไม่มีรถต่อเลย เราก็เลยนั่งทานข้าวชาร์จไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตอนนี้อ่ากดสิ้นสุด แต่สิ้นการชาร์จเลยปุ๊บยืนยันนะครับ ก็ เสียเงินไปทั้งหมด สองร้อยสิบเจ็ด บาท <laughs> ถือว่าโอเคเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ไปดึงหัวหัวชาร์จออกเลย ปึ๊บ อ้าวปึ๊บ อ่า เรียบร้อยครับ เอาหัวชาร์จมาคืนเขาเลย เรียบร้อย ขอบคุณ Elexa มากนะครับ โอเค เกือบสะดุดล้มนิดนึง โอเค ไปผู้หมอก พร้อมจะกลับบ้านยังครับ ครับ กลับบ้านกันครับ ไปครับ ขึ้นรถเลย ได้เปล่า บ๊ายบาย ครับ ก็มาถึงบ้านแล้ว ตอนนี้เราก็ <laughs> เหนื่อยเหมือนกันนะครับ รถติดเหมือนกัน ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าทั้งหมดเนี่ย เอ่อ เราไปเขาใหญ่นะครับ สามวันสองคืนเนาะ วิ่งทั่วเขาใหญ่เลย แวะร้านกาแฟนู่นนี่นะครับ คุณแม่อยากแวะนู่นนี่ก็เราใช้ระยะทางไปทั้งหมดนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบห้าจุดเจ็ด เนาะ เกือบ ห้าร้อย โลนะครับ ใช้ไฟไปทั้งหมด หกสิบ กิโลวัตต์อาวนะครับ ก็ เอ่อ เราใช้ไฟเฉลี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์อาวต่อกิโลเมตร ถือว่าประหยัดมากๆเลยเนาะ แต่ว่ามันได้ตรงนี้ด้วย ให้มาดูตรงนี้ เฉลี่ย สิบ กิโลหลังสุดเนี่ยเราใช้แค่ แปดสิบห้า วัตต์อาวต่อกิโลเมตรเองเนี่ย เราดูดีๆนะ มันวิ่งได้ถึง หกร้อยสามสิบสาม แน่ ถ้าเราวิ่งด้วยความเร็วขนาดนี้ตลอดเนาะ ซึ่งมันก็โอเวอร์จริงๆ ตามสเปคเคลมได้แค่ สี่ร้อย เอง ถ้ามาดู ยี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับ เฉลี่ย consumption อยู่ที่ อ่า หนึ่งร้อย วัตต์อาวนะครับ ก็ถือว่าประหยัด ยังไม่เจอรถอะไรที่วิ่งได้ประหยัดขนาดนี้เลยเนาะ ผมว่า Tesla Standard Range เนี่ยประหยัดมาก นี่เหมือนกัน ถ้า ห้าสิบ กิโลนะครับ เนี่ยเราวิ่งได้ อ่า หนึ่งร้อยสิบ วัตต์อาวนะครับ เอเวอเรสต์นะครับ ต่อกิโลเมตรนะครับ เราจะวิ่งได้ใกล้เคียงกับที่สเปคเคลมเลยคือ สี่ร้อยสิบ กิโลเมตรเนาะ ตั้งแต่ แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อย นะครับ ก็คราวนี้เรามาดูกันว่าพอมาถึงบ้านแล้ว ตอนที่ก่อนออกที่ปากช่องเรามีเกือบร้อยนะ เก้าสิบแปด ถึง หกสิบเก้า ก็ใช้ไฟไปประมาณ เกือบเกือบสามสิบนะครับ เกือบเกือบสามสิบ กิโลวัตต์ เอ่อ เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ประมาณ สิบห้า กิโลวัตต์อาวนั่นเอง คือแบบว่าผมว่ามันประหยัดมากเนาะ ถ้าแบบเนี่ยดูจากตรงเนี้ย ถ้าเราใช้ไฟแค่ หกสิบ กิโลวัตต์อาว เอาเป็นไฟบ้านเลยที่ไม่ใช่แบบว่า ที โอ ยู ด้วยเนาะ ก็เฉลี่ยแบบ สาม บาทเนาะ สาม บาท เอ้อ ไม่ใช่ สาม บาทสิ ขอโทษทีครับ สี่ บาทนิดๆ สี่ หก สี่ ยี่สิบสี่ เนาะ วิ่งไปเนี่ยเกือบ ห้าร้อย โลเนี่ยครับ โอ้ เปิดแอร์นู่นนี่นั่นตลอดเวลาเนี่ย เราใช้ค่าไฟเนี่ยประมาณ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยหกสิบ บาทนั่นเองเนาะ ก็ตกแบบว่า กิโลละห้าสิบตังค์อ่ะ ผมว่าโคตรถูกอ่ะ <laughs> โอเคครับ วันนี้ก็รีวิวแค่นี้ละ ไปไปเขาใหญ่กันมานะครับ ก็ถือว่าสะดวกสบายที่ชาร์จเยอะมากนะครับ ก็มีโอกาสหน้าเราก็จะทำรีวิวกันอีกนะครับ ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ